nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับวันนี้พามาเล่นเกมใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนี้นะครับเป็นเกมแนว Horror Game ก็คือเกมผีหลอกกันนั่นเองชื่อว่า Dead Realm นะครับซึ่งเกมนี้มันจะเล่นได้ประมาณ8คนนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีหนูทดลองมา2คนนะครับเป็นพี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่งกับน้องจีจี้ของเรานั่นเอง
สวัสดีค่ะ
มาเป็นเหยื่อโดนผมหลอกวันนี้นะครับ
ฮัลโหล
<laughs> คือใน
เขาอ่านว่า Dead Realm ไม่ใช่เหรอพี่
Dead Realm ไง
Realm
ก็ Realm ไงทำไม
อืม
ฉันพูดผิด
พี่เริมอ่ะตะกี้พี่เป็นเริมใช่ไหมอ๋อติดพูดติดปากไงเริมใช่ไหม
คันปากไงเป็นโรคเริมอยู่แต่เดี๋ยว น้องสายป่านจะตามมาในเร็วๆนี้นะครับพอดีว่าวันนี้น้องเขาไปนอนก่อนแล้วเขาเจ็บคอเกมนี้นะครับแบ่งเป็น2โหมดด้วยกันนะครับคือโหมดซ่อนหากับอีกโหมดนึงเนี่ยคือเหมือนกับ
Dead Realm
ไล่ฆ่ากันนะครับเดี๋ยวนี้จะเล่นโหมดซ่อนหากัน3คน เล่นกัน3รอบนะครับรอบละ3นาที เกมนี้สามารถเลือกตัวละครได้ด้วยนะครับมีตัวละคร8ตัวด้วยกัน วิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับฝั่งที่เป็นผีเนี่ยสามารถ กดคลิกขวาเพื่อมองหาคนได้นะครับคนเนี่ยต้องคอยซ่อนคอยหนีให้เร็วที่สุดอย่าให้โดนผีจับถ้าโดนผีจับก่อนก็จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ซึ่งคนเนี่ยจะมีอุปกรณ์ในการเล่นก็คือมีการ เขาเรียกว่าสร้างเหยื่อล่อตัวปลอมขึ้นมาโดยการกด R นะครับแล้วไม่ก็กด T เพื่อสร้างบาเรียป้องกันกันทางผีวิ่งอะไรอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า นะครับว่ามันจะหลอนแค่ไหนพร้อมไหมครับจีจี้
กุมหัวแล้วนะ
ลุงพร้อมหรือเปล่าลุง Suwitinter นะครับโอเคนะครับถ้างั้นเราเริ่มเกมกันเลย ดูสิว่าผมจะได้เป็นผีก่อนหรือเปล่าผมอยากเป็นผีมาก จีจี้
เอานึกว่าหุ่นพี่
มากับพี่ จะไปซ่อนด้วยกันกดคลิกซ้ายมันจะแบบเปิดประตูอะไรเงี้ยกดสวิตช์สีแดงข้างกำแพงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ลงไปในหลุม ไอ้พวกนี้ก็ลากได้นะลากกล่องไปบัง ผมจะตามจีจี้ไปครับดูซิว่าน้องจะไปหลบที่ไหน
โอ๊ยโอ๊ย
มาแล้วมึง ลุงก็มีประสบการณ์การหลอกกันนะเว้ยระวังไว้ที่ดีนะเว้ย
ยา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 
กด R จะเป็นชิลกด G มันจะเป็นตัวเหยื่อล่อน่ะ ตามจีจี้ไป
นี่มัน
ต้องมีที่หลบที่ดีกว่านี้ดิวะ
เออ
เราพยายามจะมุดครับขึ้นไป
แล้วบ้านโคตรใหญ่
ด่านนี้ใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวพี่เลือกด่านใหม่
อืม
<laughs> ได้ที่ซ่อนแล้วเว้ย น่าจะไม่โดนแน่ครับตอนนี้เราน่าจะรอดแล้ว ส่วนจีจี้เหี้ยเห็นแล้ว เห็นผีเด็กแล้ว เฮ้ย ขึ้นมาไม่ได้แล้วสิ ลุงไปหลอกจีจี้ก่อน อย่ามายุ่งกับผม <laughs> พอดีว่าเราอยู่เฮ้ย <laughs> ลุงพยายามโคตรอะ พยายามจะจับเฮ้ยได้เหรอ ขึ้นได้เหรอ <laughs> ดูไอ้ผีเด็กตัวนั้นดิครับ พยายามจะกินเราครับ ซ่อนแบบแผลงๆมากครับตอนนี้ อย่ามาตามหลอกหลอนผมเลย
ต้องเล่นหลายๆรอบ จะได้แบบศึกษาสถานที่
ลุง ไปหาจีจี้เชื่อผม ผมไม่ลงหรอก
ไม่ต้องมาหรอก
อุ้ยเหี้ยหล่น หล่น หนีเร็ว หล่นครับหล่น ซ่อนในที่มืด มืดมากๆ เสียงเท้าเด็กมันวิ่งตลอดเลยครับ40 วินาทีสุดท้าย <laughs> เกิดอะไรขึ้นโดนแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ว้ายตายแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ถ้าตายแล้วแกจะเป็นผีเว้ยช่วยหลอกได้แกต้องฆ่าพวกพี่
ใช่ใช่
แต่ไม่ทันแล้วล่ะจีจี้เสียใจด้วยนะ10 วิ แกไม่มีทางหาฉันเจอหรอก เห็นผีเด็กวิ่งครับ วิ่งกันใหญ่วิ่งกันใหญ่ วายต่อไปตาฉันเป็นผีบ้างล่ะจะแสดงให้ดูว่าผีมันเล่นยังไง ถึงเวลาของเราแล้วครับ
I'm going to find you. I'm going to kill you.
ซ่อนให้ดีแล้วกัน ตอนนี้ผมเห็นหัวใจสองดวงกำลังเต้นตึกตัก
โอ้ โอ้ man โอ้ man
อยากจะลงไปหาแล้วอะ ไปกันเลย
โอ้ man
Where are you?
my god
อุ้ย ทำไมใครอยู่แถวนี้ใกล้มาก
ไม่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 
It's playtime.
no no no
<laughs> ชั้นสองเลยจ้ะ
I see you.
เราหายตัวไปครับ <laughs> หลอนๆนิดนึง
I'm going to reap you. I'm going to kill you.
เสียงมันอยู่ใกล้มากนะครับมันบอกว่า human is nearby ผมคิดว่า อยู่แถวนี้แน่นอน
I want to hug you to death.
จะกอดฉันจนตาย
อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย
Come play with me.
มีเสียงคนวิ่งมีเสียงลมหายใจ อยู่ในนี้หรือเปล่าครับ อ๋อ ร้ายกาจมาก
Come out, come out, wherever you are.
ซ่อนกันได้ดีนี่ แต่ยังดีไม่พอ ฉันกำลังขึ้นไปหาพวกแกแล้ว
Why did you leave, Daddy?
ทำไมมันต้อง พูดถึงพ่อด้วย
Come out, come out, wherever you are.
วะ หรือว่ามันมีปัญหากับพ่อ หรือว่าเราคือพ่อ
อยู่ในห้องนี้คนหนึ่ง ใช่ไหม
Come play with me!
ออกมาเล่นกันดีกว่านะ
No! No!
Why did you leave, Daddy?
No, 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 no! No, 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 no.
I'm going to reap you.
ลุง
Oh my god.
ลุงช่วยผมฆ่าจีจี้เร็ว
No!
ผมเห็นว่ามันอยู่ไม่ไกล30 วิ แถวนี้แน่นอนลุง
ไม่
โอ
ไม่น่าโดดลงมาเลยอ่ะโหย
้
อยู่ชั้นบนก็ตามไม่เจอแล้ว
อีกสักรอบนะครับเดี๋ยวจะเลือกด่านที่เล็กลงจะได้หากันง่ายขึ้นไม่ต้องตกใจถ้าผมเป็นผีแล้วก็รับรอง ได้ตัวแน่ ลุง ลุงหันหลังมาลุง มากับผมนี่
ถ้ากดพูดกดปุ่มเลยนะ
กดทีมันจะส่งเสียง จริงๆถ้ากด R ผีมันจะหายตัวครับแล้วเราจะมองไม่เห็นแล้วมันแบบสามารถแวบไปโผล่หน้ามนุษย์ได้ไง ลุงมันเกิดแถวนี้ผีอ่ะหนีก็ ลูกไฟฟ้ามันอยู่ข้างบนหัวเลยเนี่ย
<laughs> แอบดูดีกว่า แอบดู
ลุง ลุงไปไหนแล้ววะ ลุงไม่ไปกับเราเลย เราเห็นชื่อลุงแล้วอะแต่ลุงอยู่ไกลจากเรามาก รีบหนีก่อนครับ ไปที่ชอบที่ชอบก่อน ลุงไอ้เหี้ยตกใจ ลุงเสียงมันมาแล้วลุง เหี้ย ลุงปล่อยเหยื่อล่อได้ลุงกดจีอ่ะ เอออันนั้นมันชิว
อะไรวะ
ปิดประตูด้วยเดี๋ยวมันรู้ว่าเรามาทางนี้ <laughs>
แหม คือแม่งแบบมีพลังจำกัดอะ
อ้าวมีตลอดก็โกงสิจ๊ะ
Come out, come out.
ลุงเราเริ่มซ่อนกันดีกว่า เฮ้ย ลุงผมเห็นจุดเจ๋งๆแล้วอ่ะ มาเร็วขึ้นมาให้ได้ลุง ลุงขึ้นมาเร็วก่อนมันมาเร็ว <laughs> กูว่าเดี๋ยวลุงตายแน่เลย เสียงมันมาแล้วเร็วลุง ลุงเหยียบโต๊ะแล้วกระโดดขึ้นมาดิ โต๊ะไม้เนี่ย ลุงมันมาแล้วลุง ทางนี้ลุงเร็ว อันนี้เจ๋งจริง มันจับเราไม่ได้หรอก ผีจีจี้ครับ ยังอ่อนประสบการณ์ในการหลอก
เออ
หาพวกพี่เจอยังอ่ะ
เออ
เฮ้ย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 
โอ้ hello
บาย
คู่เลยเหรอ
ลุง ต่อหน้าต่อตาเลย
เออ
บาย ไปก่อนแล้ว เราเสียเพื่อนไปหนึ่งคนต่อหน้าต่อตาเราครับ อย่า
เอ้ยเดี๋ยว พี่กดเปิดไมค์อ่ะใช่ปะ
เหรอ เออ ตกใจไง รอดแล้วเว้ย
โอ้
ตกใจเหี้ยทำไมไม่กดฆ่าพี่อ่ะ
ทำไมกดไม่ติดไม่รู้อ่ะ
กดคลิกซ้ายนะ
มันไม่ขึ้นมันยังไม่ประชิดมากเกินไปเปล่า ยังไม่กระชิดพอ
ตาพี่เป็นผีครับ คราวนี้แหละมึง เอาให้รึม อีก15วิฉันจะออกไป
I'm going to reap you. I'm going to kill you.
ชอบเสียงผีเด็กมาก
Oh my god. Oh shit shit.
เสียงอยู่ใกล้มากครับ
Oh my god. No.
เห็นจิตวิญญาณสองดวงอยู่ตรงนั้น
No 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 ยังไม่ได้หาที่เลย
ฉันมาแล้วจันโอ้ใกล้มาก
Come play with me.
ใครเนี่ย บอกมาสิว่าฉันกินใครเข้าไป
ไม่ใช่หนูอะ
เอาลุงเหรอ ลุงโดนคนเร็วลุงรีบช่วยกันฆ่ามันเร็วสองตัว ผีสองตัว ลุมคนแค่คนเดียว
ไม่น่ารอดอ่ะวันนี้ไม่น่ารอด
I want to hug you to death.
เราจะใช้ skill ทั้งหมดที่เรามีนะครับได้ยินเสียง ลมหายใจ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ในนี้หรือเปล่า
Why did you leave, Daddy?
ลุงตามหาเร็ว แยกกันหาแยกกันหาลุง เพื่อความเร็ว มันบอกว่าอยู่ใกล้มาก เอ๋อเอ๋อใครเนี่ย
Where are you?
มันบอกว่าอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ใกล้เลยแหละ
Come out, come out, wherever you are.
อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
It's playtime.
ออกมาเล่นกันดีกว่านะ
I see you.
เฮ้ย รู้แล้วครับ
โอ้ยเวลาเยอะเลยอะ
มั่นใจมาก 1 นาทีที่มี แค่1 นาทีก็พอ
โอ้ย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 
ทำอะไรตรงนี้เหรอ
I'm going to
No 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 no
จ๊
find
no no
ะ
you.
no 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 ไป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 
I'm going to kill you.
ไป อย่าอย่า
จะหนีไปไหนเอ่ย
แม่งวิ่งช้าอีก ไม่ ไม่ไม่ โอ้ย
วิ่งหนีไป
เฮีย
Come out, come out, wherever you are.
ไม่ no พี่จะไม่วันจับตัวเราได้ no
จริงหรือเปล่า
ไม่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  ไม่
I want to hug you to death.
อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
13 วิ13 วิ 3 2
นี่หรือเปล่า
1
เฮ้ยจับไม่ได้ วิ่งไปไหนวะ
ไม่รู้อะวิ่งสุดชีวิตอะ
ลุงหายไปเลยลุง <laughs> แล้วผีสองตัวนะเว้ยลุง ไป ตามผมเฮ้ย ห้องนี้แหละลุงห้องนี้แหละจริงๆลุงกระโดดตามผมนะ เนี่ย กดเดี๋ยวก่อนไม่ใช่โต๊ะตัวนี้โต๊ะตัวนี้ เนี่ยกดกระโดดแล้วกดชิปด้วยกระโดดแล้วชิปมันถึงจะขึ้นได้ ขึ้นมา นี่ นี่ รับรองลุงเด็ด เด็ดล่วงวะเนี่ยล่วง <laughs> ขึ้นมาใหม่เร็ว ต้องไปขึ้นตรงนู้นดิขึ้นตรงโต๊ะนู้นน่ะโต๊ะนี้ได้เหรอ ผมได้ยินเสียงครับ ผีเด็กแน่นอน ต้องแฮกกล้องดูนิดนึง อยู่ไหนวะ พี่ผมเห็นมันแล้วมันตามทางเดินแล้วมาแล้วลุง ลุงหนีแล้ว เฮ้ยผีเด็กอย่ามายุ่ง
โอ้ยวันนั้นอีกแล้วอะ
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
แล้วก็อยู่แต่ที่ห้องเดิมๆนะ
แน่จริงก็ขึ้นมาสิ <laughs> เฮียเสียงวิ่งว่าเฮียเลย อย่านะเว้ย
Hug you to death.
ไปดีกว่า
ได้ยินไหมฉันอยากจะกอดเธอ เหลือเกิน
บายไปละ
หนูอยากกอดคุณ อ้าว
เฮีย อย่ามายุ่งกับกูดิ
ทำไมกดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
พี่ใส่ชิวไว้ไง ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วครับ อย่ามายุ่งกับฉัน อีผีบ้า
โอ้โห
ลุงอยู่ไหนช่วยผมด้วย เห็นมันแล้วครับแวบๆ
See you.
แกไม่เห็นฉันหรอก <laughs> อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เฮียเข้าได้ปะวะ เข้าได้ดิ เข้าได้ดิ มันไม่ตามคนอื่นเลยเหรอ ลุง ทำทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างที่ทำได้ครับ ไอ้เฮียทางตัน
โอ้ยหมดเวลา
โอเค
<sighs> โอเคนะ
ครับ
<laughs> นี่มันมีเล่นแบบกับคอมป่ะ
ไม่มีแต่มีเล่นอีกหมนแต่เล่นได้8คนทั้งหมดอะถ้าเล่น8คนก็ฮาหน่อยนี่ก็เป็นเกม
อ๋อ
Dead Realm นะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าจะ
เวล เวล
มาเล่นต่อแน่นอนแต่ว่าจะเล่นหลายคนมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันวันนี้ก็เล่นให้ดูก่อนว่าอารมณ์มันประมาณไหนนะครับก็สนุกดี แต่ว่าถ้าเล่นเยอะผมว่ามันกว่านี้แน่นอนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะฮัลโหลจุ๊บจุ๊บ
อมกล้วย
เอากล้วย
อมกล้วย
เอากล้วย
มาหาพอนี่ลูกอมกล้วย
โอเค เออ